สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ราขอรับพวกกับผมก็บกิ่งโรเลตนะครับผมนี่คือยี่สำหรับเกมนันเลสุดเทพมาใหม่นะคือถ้าคุณเนี่ยลังตามหาเกมมาใหม่หรือว่าอยากได้เกมมาใหม่เข้าเครื่องแล้วก็ดูเกมจากคีมพีได้เลยนาะชื่อเกมไม่รอการอโหลดเนี่ยคุณสามารถดูได้ในช่องของผมแล้วก็ผมโอเคเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาด,ดูแล้วผม let's go เกมระดับที่20เ e Stand ิ้ครับผมคือถ้าคุณนชอบเล่นเกมได้อยู่แล้วใน p ีซอะไรงี้ก็ตอนนี้คือต้องบอกคุณก่อนว่ายินดีมากๆแล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้มาบนมือถือแล้วครับผมซึ่งต้องบอกคุณย่าว่าเกมเลยคือภาพราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคือเราจะรับบทบาทเป็นคนส่งพัสดุครับผมคือแน่นอนจะมีหลากหลายอย่างให้เราทำมากๆแล้วับผมซึ่งสำหรับใครได้ชอบเล่นเกมแน,นวผจนภัยแนวเนื้อเรื่องก็หนีแล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคือเนื้อเรื่องจะเข้มข้นแล้วก็มันมากๆเลยสำหรับใครทม กระีเยอะกันนี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมา,มากเลยนะคือจะชอบในเรื่องในเกมนี่เหมาะเลยแต่ว่าถึงแม้เกมนี่คือจะนั่งเล่นมากแค่ไหนก็ตามแต่คุณภาพประสบกในเกมมันขึ้นหนักพอสมควรนะถ้าจะเล่นเกมนี้ก็เตรียมมือถือที่มีสปคระดับเลยก็ผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตนะเกมมะดับ19สิบเก้า OneStage RP Live Simulator ก็ผมคือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนว GTA Role Play ก็นี่แล้วก็ผมตอนนี้คือเกมแนว GTA อ,อนไลน์ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนคือมีเยอะม,อมากๆก็ผมได้เป็นหนึ่งในเกมที่น่าสนใจนะแน่นอนเกมนี่คือแบบค่อนข้างกว้างใหญ่ก็ผมคุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือจะสวยงามอลังการมากๆเลยนะในที่สําคัญเนี่ยคือเราสามารถเล่น Role Play ร,รว่วมสมบูรณ์เป็นตัวละครอะไรก็ได้แล้วก็ผมแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะของเล่นคือเยอะมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนั้นนะ เกมระดับที่สิบแ a r s ตาร์ว r s ์สฮรก็ผมคือถ้าคุณเนี่ยเป็นแฟนของส t a r Wars ์แลวเป็นสาวกของ Star Wars อยู่แล้วก็หนี่แล้วก็ผมมาเป็นเกมแล้วนะซึ่งาพโนเกมเนี่ยคือแน่นอนจะมีตัวละครจากส t a r Wars เนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมคือเราสามารถเลือกตัวละครที่เราชอบได้แล้วก็ออกไปต่อสู้กับคนอื่นก็ผมคือแน่นอนเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็ผมเกมนี้ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือจะมีสกิลแล้วก็จะมีความสามารถจฉพาะด้วยก็ผมคือมันจะอลังการมากๆเลยนะตัวละครเยอะมากๆด้วยซึ่งสำคัญเนี่ยคือคุณภาพกราเฟิมในเกมเนี่ย ต่อสู้แบบมันบุลแตกเลยก็นีเ๋ยก็ผมซึ่งไพ่โดเกมเนี่ยคือจะมีนักเล่นเยอะพอสมควรนะคือถ้าคุณชอบในเกมนั้นจะเราสามารถใช้สกิลในการต่อสู้หรือว่าฆ่าฝั่งอื่นได้ก็นีเลยก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบสต a r Wars อยู่แล้วเกมนี้คือจะแนะนําเป็นพิเศษแล้วก็ผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้ต้องบอกเรยาภาพสวยการพอสมควรเนะเล่นคนเดียวก็มันอยู่แล้วแต่เรายังสามารถจับคู่เล่นทีมกับเพื่อนได้ก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องชนะนะเกมมันดับที่17 บนพัลส์แมนเวิลด์ก็ผมคือถ้าพูดถึงเกมมาใหม่นั่งเล่นก oh, ็หนึ่งในเกมนั้นก็ต้องติดเกมนี้ก็ผมต้องบอกเล้ว่าถ้าคุณดูเด้ไม่ยอยู่แล้วแล้วก็ชอบไซท์มะก็หนีแล้วก็สิ่งที้เป็นเกมมาใหม่ที่นั่งเล่นมากๆแล้วก็อลังการมากๆแล้วก็ผมเป็นเกมที่ทําให้เราสามารถโมบปเป็นไซต์รรมะแล้วก็ต่อสู้ได้แบบดุเดือดเลยนะซึ่งไพโนเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครจากวันพัส์แมนเนี่ยเ็เ,เ,เ,เยอะมากๆแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวจะมีสกิลที่อลังการมากๆแล้วก็ผมก็จะมีความสามารถตามตัวละครนั้นเลยซึ่่่่่งงไรรเเเเเเเกกกมมม็็ืออแนนนนนาาาจะะด้ลลตผปที จากต่อสู้ของเกมมันดือดเดือดมากๆแล้วผมคือถ้าคุณจะได้เกมแล้วี่เราสามารถกดสกิลแบบมันเลยก็นี่เลยก็ผมซึ่งสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมที่เราสามารถเล่นได้แล้วก็จบได้ด้วยนะ game, right? คนเดียวก็นี่เลยก็ผมคือเราสามารถตามในเรื่องได้นะไปเก็บออนไลน์ตั้งเช่ไหนก็ผมติดเครื่องว้ได้เลยมาเล่นมากๆเลยก็ผมัมาบา เกมันระดับที16การีนาอันดาวก็ผมคือถ้าคุณอยากจะได้เกมมาใหม่แล้วก็กลังตามหาเกมแนวซาวเวอหรือว,ว่าเอาเชีรรอดก็นี่เลยก็ผมซึ่งนี่เป็นเกมท,ที่เปิดตัวมาไม่นานนี้ก็ผมบอกเลยว,ว่าเกมน,นี้คือระบบของเรื่องแล้วก็อลังการมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้คือคุณสามารถในคนเดียวก็ได้แต่เรายังสามารถหาเพื่อนในเกมก็ได้แรือเราจะชวนเพื่อนของเราไปเล่นด้วยก็ได้เหมือนกันก็ผมคือเกมจะบอกเลยว,ว่าเล่นคนเดียวก็สนุกมาก,มากๆแล้วก็ผมคือในเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะซึ่งคุณภาพราฟิกในเกมมันคือภาพคุนข้างสวยก็ผมแบบสวยแบบ ลังตามหาเกมน or or, แนวชอร์รอ่มีภาษาไทยก็นี่แล้ก็ผมคือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ต่างแบบตามสไตล์เกมเชอร์รอลเลยก็ผมเราต้องเอาเชโร์อจากเหล่าสองบี้แต่ว่าเราเองสามารถต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นด้วยกันเองก็ยังได้เลยก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่เน็ตนะน่าเล่นมากๆเลย เกมมารัน15ซ d r u b l e Racing Star ก็ผมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะถ้าคุณเนี่ยกลังตามหาเกมมาแข่งรถก็นีนะก็ผมซึ่งภายโนเกมมันจะบอกคุณว่าจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะม,มากๆก็ผมที่สําคัญในเกมนี่คือแน่นอนเป็นเกมแข่งรถอยู่แล้วคือเราต้องเข้าเส้นชัยอยู่แล้วก็ผมและแข่งกับคนอื่นอะไรางี้นะแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยจะมีสกิลให้เราเลือกใช้ด้วยจะมีพวกสกิลวาหาต่างๆมากมายก็ผมเราสามารถใช้เพื่อสนับสนุนเราเองก็ได้เพื่อเพิ่มความเร็วอะไรงี้แต่ว่าเราสามารถบางสกิลหนึ่าาาง แข่งรถก็นี่เลยได้ไปเก็บมาหมายจิน้นาเรียามากเลยนะไปเก็บออนไลน์ตัวไหนครับผมเกมมาดัดที่สิบสี่ แกรนคิมิโนออนไลน์ก็ผมนี่เป็นเกมมัมใหม่ล่าสุดที่น่าเล่นมากๆเลยนะคือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนว GTA อยู่แล้วแต่ว่ายนี่ยในเกมแนว GTA ที่เราสามารถเต้นออนไลน์กับเพื่อนได้แล้วกับคนอื่นได้ก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้หลากหลายรูปแบบแล้วผมคือลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะและแน่นอนเราสามารถพูดคุยกับคนอื่นได้ด้วยก็ผมซึ่งในเกมมันคือจะมีไมค์ด้วยเราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนอื่นได้เลยเราสามารถหาเพื่อนในเกมได้ด้วยนะซึ่งภายในเกมมันคือจะมีอาวุธปืนต่างๆมากมายให้เราเเลืออกใช้้ดยยมรรราาาาสสถตูู่ันนไแแบบบบปภ เกมแนวจีนเออยู่แล้วหรือว่านายไฟเอ็มก็หนีนะครับผมเราสามารถหาเพื่อนในเกมก็ได้ด้วยเร็ว่ด้่ยเดียวก็มันในเกมนี้ถ้าคุณกำลังตามหาเกมแนวจีนเอก็หนีนะครับผมปเกมออนไลน์ต้องชิดยนนะ่ กมอันดับที่13 d e a d ด o ลอตสวิฟเวอร์ก็ผมคือถ้าคุณอยากลังตามหาเกมแนวชโรดมาใหม่ก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกคุณเหนว่าเกมนี้คือภาพค่อนข้างสวยนะคือตามที่เห็นแล้วก็ผมซแน่นอนเกมนี้คือเป็นเกมแนวชโรดคือเราเนี่ยต้องเอาชโรดจะฝุงเป็นซัมบี้ก็ผมก็จะมีซัมบี้เนี่คือเยอะมากมเลยนะแต่ต้อบอกคุณกันว่าเกมคือซัมบี้ค่อนข้างโหดแล้วสมจริงมากๆก็ผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายเมืองให้เราไปประจนภัยมากๆเลยนะก็แน่นอนจะเป็นเกมแนวที่มีประกิจมิชั่นด้วยซึ่งภายในเกมเนี่ยจะมีพวกของให้เราครับต่างๆมากมายก็ผมคือเราสามารถฟาร์มของต่างเมืองต่างๆ ได้นะคือจะมีพวกซอมบี้ต่างๆมากมายเลยถ้าคุณกำลังตามหาเกมแนวชรอดจากฝูงเป็ดซอมบี้ก็เกมนี้น่าจะเหมาะนะเพราะว่าเกมนี้ซอมบี้เนี่ยคือมาเต็มรูปแบบแล้ครับผมอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าอาจจะง่ายสำหรับคุณก็ได้นะถ้าใครกำลังตามหาเกมแนวชรอดก็หนีนะครับผมเป็นเกมทีชาชา่ภาพสวยจัดจ้านพอสมควรนะแน่น,นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผมต้องเช้หน้าต่าเล่นนะติดเครื่องไว้ได้เลยเกมระดับที่12 บล็อกครีมซ s นบ d ็อกพิกเซลไอพีจีก็ผมคือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมดอจิเอแต่ว่าอยากได้เกมหนังพิกเซลมากกว่าหรือว่าอยากได้เกมดนังไมโครฟลัมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมสิ่งที่เปเกมดอจิเอนะคือเราสามารถทาอะไรก็ตามที่เราอยากทําได้แล้วก็ผมคือจะเต็มรูปแบบเลยซึ่งภายโดเกมเนี่ยถ้าจะเปเกมแนังพิกเซลแต่ว่าภาพค่อนข้างสวยนะคือแบบค่อนข้างกว้างใหญ่ด้วยเราไปให้เกมดอจิเอแหละคือเราสามารถเล่นแบมเตืนได้คือเราสามารถทาอะไรก็ตามที่เราอยากทําได้แล้วก็ผมคือลุกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะคือไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรือว่าเเมลกกย เบนบอกของเพื่อนพอสมควรนะไปเก็บออนไลน์ตุกเชนเนนะ เกมมันนับไมสิบเมตรสโลว์เลเวลลิงก็ผมสำหรับใครที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้ต้องบอกกันเลยว่าตอนนี้มาเป็นเกมแล้วนะต้องบอกว่าเกมนี่คือทำออกมาได้เจ๋งมากๆก็ผมซึ่งจะมีการต่อสู้แบบอลังการการสร้างเลยนะซึ่งนอนนี่เป็นอนิเมะที่ดีมากสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูได้นะแต่สำหรับเพื่อนคนไหนที่ดูจบแล้วก็อยากดูตอ่ออะไรเงี้ยก็ถ้าไม่อยากรอก็เอาเกมนี้ไปเล่นก่อนได้ก็ผมซึ่งเกมนี่คือเอาไปใครเกมมอนสเร์ดันเจียนเลยก็ว่าได้นซึ่งนนอนเกมนี่คือเราสามารถบังคับตัวละครได้อย่างออิสสระแล้้ววคคัมมมทที่าาญในนเเเกกืป็ษไยยด ผลดันภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลากางกันสร้างมาเลยครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมอะไรไม่อยู่แล้วแล้วก็ชอบในเกมต่อสู้แบบบู๊แหลกก็นี่เลยไปเก็บดนภาพสุดจานออกมา,มากเลยนะเคยเล่นเกมนี้เหมือนเราดูไอเดเมตไปด้วยเลยก็ว่าได้ครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้ไปเก็บมาใหม่ด้วยนะไปเก็บออนไลน์ต้องัวไหนครับผมเกมมันดาปี่สิบเอฟเวนเจอร์สมบายครับผมคือถ้าคุณในชอบในเกมสงครามก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งนี่เป็นเกมใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคือถ้าคุณชอบเนเกมสงครามอยู่แล้วก็นี่เลยซึ่งเกมนี่คือเราสามารถเล่นตามประิจในเรื่องได้ก็ผมคือในเรื่องนี่คือแบบที่คุณเห็นตอนนี้แล้วก็ผมคือมันมากๆเลยนะซึ่งองบอกคุณหน่อยว่าเกมนี่คือฉากต่อสู้คือมันเดือดๆมากๆเลยนะคือเราสามารถยิงถล่มศัตรูได้ก็ผมที่สําคัญเนี่ยฉากในเครื่องบินนี่คืออลังการมากๆเลยนะคือเราสามารถต่อสู้ได้แบบอลังการแล้วก็ผมคือถ้าคุณชอบในเกมสงครามที่ภาพสวยและความจําน้อยก็นี่เลยก็ผมแต่บอกเกมนี้เป็นเกมใหม่ด้วยนะสำหรับใครสนใจก็นี่เลยก็ผมแต่้อไไม่่่ดแคในเรืง เดี๋ยวนะแต่ยังมีโหมดอื่นๆให้คุณเเล่นอีกด้วยครับผมถ้าใครชอบเปเกมสงครามอย่าล้วยังได้เกมตอนว่างก็หนีนะครับผมเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชนเน็ตนะติดเครื่องก็ได้เลยเกมมันดับพี9ก้า Kingdom the Blood ครับผมคือถ้าคุณเนี่ยกลางตามหาเกมแนวชะรอรจากฝูงไปดบซัมบี้แต่ว่า ยันในเกมแนวสไตล์แบบพราชวังอะไรเงี้ยก็หนีแล้วก็ผมซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคือแน่นอนเกมเนี่คุณเนี่ยต้องเอาชฉลอดจากเพียรัมบี้อยู่แล้วก็ผมคือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีแอคลักษณ์แตกต่างกันออกไปก็ผมแต่ว่าเกมเนี่ยคือภาพสวยอลังการมากๆเลยแต่แน่นอนว่าไม่ได้ให้คุณเนี่ยต่อสู้กับเพียร์สัมบี้อย่างเดียวก็ผมคือเราสามารถเจอกับคุณห่งได้ด้วยนะโหมดปฏิภูมิเยอะก็มีโหมด PvP ก็มีด้วยเหมือนกัน็ผมสำหรับใครที่ชอบไปเกมแนวชชะลลอออออออทีีีี่่ภาาาพสวยยกกก็็นนนนนเเเเจผมมมซบ้้ปไ์ตงฉ i เกมระดับที่ Drive Division ก็ผมคือถ้าคุณชอบไปเกมรดริรีบรถมากกว่าก็นี่นะก็ผมซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะต้องบอกเกมนี่คือเราสามารถเล่นตามแบบตามล์ที่เราต้องการนะนะก็ผมไม่ว่าจะเป็นรีบรถหรือว่าหาเงินเพื่อไปซื้อรถแต่งรถก็ได้มนก็ผมเกมมันคือจะมีรถหลายคันให้เราเลือกใช้มากๆเลยนะคือรถแต่ละคันนี่คือเท่มากๆก็ผมซึ่งไพโดเกมนี่คือเราสามารถรีบได้เหมือนกันนะคือจะมีโหมดอิสระด้วยคือเราสามารถทำอะไรก็ได้ก็ผมแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบรีฟก์เราสามารถปิดโหมดรีบได้เหมือนกันนะแน่นอนา ไอโดเกมนะคือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครได้ชอบไปเกมในแข่งรถก็นี่เลยก็เราสามารถขับอปเล่นชิวๆได้ก็ผคือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมก็คือภาพสวยพอสมควรนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช่ไหก็ผม เกมมาดับพี่เจ Legends Difficult c m b มไม่เกมครับผมคือถ้าใครเป็นคนหัวร้อนง่ายก็ก็ <laughs> <g iggle> ถ้าคุณอยากเล่นก็เล่นได้นะเกมนี้ซึ่งเกมนี้คือเราไปคล้ายเกมแนวที่เราต้องอเก็บสถิติหรือว่าผ่านด่านอะไรเงี้ยครับผมคือ ดานได้บอกแล้วก็มันไม่ได้ง่ายหรือไม่ได้ยากอะไรขนาดน,นั้นนะแต่ว่าสำหรับใครได่ชอบปเกมที่เราสามารถเล่นตอนว่างได้แบบปวดร้อนไดหน่อยก็นี่แล้วก็ผมแต่ก็แล้วแต่คนแหละคือเกมเนะเพราะว่าถ้าเล่นแบบเพลินก็สนุกเหมือนกันนะเป็นเกมที่มาถือสเป,เป็ไม่แรงก็เล่นได้เหมือนก็ผมเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเชนเน็ตก็เล่นได้นะเดเครื่องก็ได้แล้วก็ผมเกมมัดับเ้ก Credit X Your Last Survival ก็ผมถ้าคุณอยากกลังตามหาเกมแนวชารอดภาพสวยลังการกันรสร้างก็นี่แล้วก็ผมซึนี่เป็นเกมมาใหม่ล่าสุดที่อลังการการสร้างมากๆเลยนะคือแน่นอน,อนเกมนี่คือเป็นเกมแนวชาร้อดรก็ผมคือเราสามารถเอาชารอดจะฝูงเป็บสอมบีได้คือแน่นอนเป็นเกมแนวชารอดอยู่แล้วคือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้เต็มรูปแบบแล้วก็ผมคือจะมีเล่นเี่ยคือเยอะมากๆเลยนะแล้วก็ภาพสวยด้วยครับผมสำหรับใครชอบในเกมแนวชารอดทีจะเราสามารถเล่นคือเล่นว่าสรุปอยู่แล้วจะเราสามารถได้กับเพื่อนได้ก็นีแล้วก็ผมปิดเกมได้หมดของเพื่อน ไปเก็บออนไลน์ต้องเช่นเยครับผมเกมบันดาตทีห้า Fairy Tales ก็ผมนี่เป็นเกมอนิเมะมาใหม่ที่อลังการมากๆในเกมหนึ่งนะสำหรับใครที่เป็นแฟนของอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วก็นี่แล้วับผมซึ่งายโนเกมนี่คือตัวละครเยอะมากๆอีกด้วยนะซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือสกิลเนี่ยอลังการมากๆั็ผมเราสามารถจัดทีมได้ด้วยถ้าชอบอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมมาเป็นเกมแล้วนะภาพก็สวยดล้วก็ผมไปเกมออนไลน์ต้องเช่นเดยนะ เกมมดัปปี้สี่ Warriors Fries for h o n t e r ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมนักรบกบนีน่นะก็ผมซึ่งเกมนี่คือมันอลังการมากๆเลยนะคือไม่ต้องคิดอะไรมากก็ผมเกมนี่คือเล่นง่ายมากๆเลยคนแค่จับคู่ต่อสู้แล้วก็ต่อสู้เท่านั้นเองก็ผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือเราสามารถดวลแบบ1ต่อ1ก็ได้แบบดูโอ้ก็ได้หรือว่าแบบ4ต่อ4ก็ได้มันก็ผมคือมันมากๆเลยนะซึ่งภายในเกมนี่คือแน่นอนจะมีสกิลให้เราเลือกใช้เดยวก็ผมคือเราสามารถกดสกิลได้แต่ว่าเกมนี่คือจะมีตัวละครเยอะพอสมควรนะคือเราสามารถเลือกซื้อตัวละคร สุบอะไรนี่นะซึ่งสำหรับใครชอบเกมต่อสู้แนวแต้องรบยุคเก่าอยู่แล้วก็นี่เลยคือเกมนี้คือภาพสุดลัก,กันพอสมควรครับผมคือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะเล่นตอนว่างได้ครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้มือถึงสมัยกลางๆก็สามารถในเกมนี้ได้เหมือนกันนะไม่ได้หนักเครื่องขนาดนั้นครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่อเน้นนะติเดเครื่องก็ได้เลย เกมมันดัดปี่สโบราสซอมบี้สวิเวอร์ก็ผมคือถ้าคุณในชอบในเกมแนวชรอดที่ไม่ต้องคิดอะไรมากก็หนี่แล้วก็ผมเพราะว่าเกมมันคือเป็นเกมแนวชรอดจากฝูงบิดบซอมบี้นะเอาลองไปคล้ายว่าเลเวลความยากมันจะเพิ่มขึ้น,นเรื่อยๆอะไรงี้นะสมมติว่าคุณเอาชรอดในเลเวลหนึ่งได้มันก็จะเพิ่มไปเลเวลสอแล้วซอมบี้ก็จะเยอะขึ้น,นเรื่อยๆก็ผมมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆอะไรงี้นะถ้าคุณชอบในเกมแนวชรอดจากฝูงบิดบซอมบี้อยู่แล้วก็นีนะก็ผมคือซอมบี้จะถาโถมเข้ามาคุณแบบพลังการเลยนะแต่ต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆก็ผมซึ่นนอนเกมมันคือเป็นเกมที่ไม่ต้องใช้มือถืสเปกแรงมากก็เล่นได้เหมือนก นะซึ่งแน่นะครับแตอาจจะมีโอกาสที่จะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยในเกมนี้สำหรับใครชอบไปเกมแนวเชื่อรอดอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมความจำน้อยมากเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมติดเครื่องก็ได้เลยโอ้แต่ว่าไม่ต้องกังวลน,นะถ้าเราเชื่อรอดได้แต่ละแมทเนี่ยคือจะมีของดอกมาอยู่แล้วก็ผมเราสามารถเก็บได้นะไปเก็บอะไรต้องเช่ไหก็ผม เกมมาอันดับที่สองคอมพลสเบธเทนโรโยก็ผมคือถ้าคุณกำลังตามหาเกมแนวเชอร์อที่เราต้องเอาเชอร์อดจากผู้เล่นมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมนี้คือเป็นเกมมาใหม่คืออลังการมากๆเลยนะคือแน่นอนว่าเกมนี้คือเป็นเกมแนวเบธเทนโยคือเราต้องเอาเชอร์อลก็ผมถ้าเราเอาเชอร์อดจนเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายหรือว่าทีมสุดท้ายก็เราจะได้ที่หนึ่งรถชนะนั่นเองนะซึ่งเกมนี้คือภาพสวยอลังการพอสมควรนะคือไม่ได้แค่สวยอลังการอย่างเดียวแต่ว่าจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวเบธเทนโรโยยุคอนาคตก ลและภาพก,ก็สวยการอีกด้วยซึ่งน้องในเกมนี้เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะสปารสนใจในเกมนี้ไปเก็บออไลน์ต้องเฉลน่ยนะ เกมมันับที่1 Lost Future ก็ผมคือถ้าคุณอดากลังตามหาเกมแนวชรอดที่ภาพสวยอลังการอีกเกมก็นี่เลยครับผมซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะคือคุณสามารถเล่นคนเดียวได้ก็ผมเกมนี้ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือซอมบี้เนี่ยคือทำออกมาได้สมจริงมากๆเลยครับผมถ้าคุณเนี่ยบอกว่านี่อยากได้เกมคนเดียวชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่เลยเพราะว่าเกมนี้คุณสามารถเล่นเพลินได้เลยก็ผมเพราะว่าเกมมันคือจะมีความสมจริงระดับหนึ่งนะคือซอมบี้จะไม่อึดอัดหรืออะไรขนาดนั้นก็ผมแต่ว่าจะเข้ามาหาคุณแบบอลังการเลยซึ่งนค้องรับผมสใชบเนวอ ที่ภาพสวยแล้วก็มีหลเรื่องก็นี่เลยซึ่งภายในเกมคือแบบบนข้างกว้างใหญ่เนะี่คือเราสามารถฟาร์มของตามเมืองร้างต่างๆได้ก็ผมที่สําคัญเกมเนี่คือไม่ได้มีแค่ตัวละครเดียวเนะี่คือเราสามารถสลับกันต่อสู้ได้ก็ผมถ้าตัวละครตัวนี้ตายเราก็สามารถเลือกตัวใหม่ได้อะไรย่างี้นะเกมที่น่าเลน่นมากเลยไปเก็บอะไรต้องเฉเน่ยน,นะโอเคคลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็นกผมมาเจอคลิปหน้านะคือถ้าคุณนชอบเกมอะไรในคลิปนี้หรือว่าถ้าคุณเนี่ย อยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะที่สําคัญเนี่ยถ้าอยากหาเกมเล่นตอนนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมคุณสามารถจิ้มดูกดดูคลิปต่อไปได้เลยนะเดีจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมนาเล่นอีกเพียบเลยให้คุณสามารถหาได้ก็ผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะชิวเกมมาแฟน๊มยบายกดดูคลิปเราไปได้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะ